สวัสดีค่ะ วันนี้เอจะมาทำเมนูผัดกะเพราหมูกรอบ เมนูนี้จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากนะคะ ยากที่ว่าจะทอดยังไงให้หมูออกมากรอบ มาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนำหมูไปล้างให้สะอาดแล้วนำมาต้ม ต้มนานๆหน่อย แล้วนำหมูมาจิ้ม จิ้มหมูเสร็จแล้ว ราดด้วยน้ำส้มสายชู ใส่เกลือครึ่งช้อน คลุกเคล้าเกลือกับน้ำส้มสายชูให้เข้ากับเนื้อหมู แล้วก็เตรียมไปทอดเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในภาชนะที่จะทอด ทอดช่วงแรกเอก็จะเปิดไฟแรง อยากบอกความลับว่าเอมาลองหัดทอดหลายครั้งแล้ว หมูก็ไม่กรอบสักที เพื่อนๆมาลุ้นกันไปกับเอว่าทอดครั้งนี้จะเป็นยังไง ทอดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปิดแก๊สทิ้งให้เขาเย็นแล้วก็มาเปิดแก๊สใหม่ ใช้ไฟแรงทอด ตอนนี้หมูก็เริ่มเหลืองแล้วเอทอดรอบนี้เอให้คะแนนตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พักหมูให้เย็นแล้วมาเตรียมส่วนผสมกัน น้ำมันหอย สอง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง สอง ช้อนโต๊ะ เตรียมส่วนผสมไว้แบบนี้นะคะ เวลาผัดจะได้ง่าย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเค็ม เคล็ดลับทำยังไง ผัดกะเพราให้กะเพราเด้ง เด็ดกะเพราแล้วก็นำมาแช่น้ำไว้ หมูเย็นแล้วก็นำหมูมาหั่นเป็นชิ้นเลย หั่นเป็นชิ้นพอดีคำทอดหมูรอบนี้ก็โอเค ฝึกทำบ่อยๆก็จะเก่งเอง บอกตัวเอง หั่นหมูเสร็จแล้วก็เตรียมไปผัดเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะ นำพริกกับกระเทียมที่ตำเสร็จแล้วลงไปผัด น้ำมันกับกระเทียมพริกใส่ตามชอบ สูตรไม่ตายตัวนะคะ ผัดได้ที่แล้วก็ใส่หมูที่หั่นแล้วลงไป ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ใช้เวลาผัดประมาณหนึ่งนาที แล้วก็นำเครื่องปรุงที่ผสมไว้ลงไปผัดด้วยกันเลย เอ๊ะจะไม่เติมน้ำนะคะ ถ้าเติมน้ำหมูจะแฉะ หรือเพื่อนๆจะเติมก็ได้ ใช้ไฟแรง แล้วก็มาเบาเป็นไฟกลาง ใส่กะเพราที่เด็ดแช่น้ำไว้ กะเพราก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ เอ๋ชอบกินกะเพราก็จะใส่เยอะหน่อย สีสันเริ่มน่าทานแล้ว น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ณ ตอนนี้หิวข้าวมากเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆ อยากบอกว่าอร่อยสุดยอดเลย ฝีมือเรา เพื่อนๆเห็นไหม พอไม่เติมน้ำ เขาก็จะคลายน้ำออกมาเอง ผัดได้ที่แล้วก็เตรียมตักเสิร์ฟใส่จานเลย เพื่อนๆลองเอาวิธีกะเพราหมูกรอบแบบนี้ไปทำทานดูได้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เอฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอ๋เข้าครัวด้วยนะคะ วันหน้าฟ้าใหม่เอจะหาวิธีทำอาหารเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ วันหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ